ในทุกๆวันอ่ะคุณต้องสร้างเวลาแห่งความสุขของคุณขึ้นมานะ จะห้านาทีสิบนาทีหนึ่งชั่วโมงก็ได้ มันจะทำให้คุณมีพลังมากขึ้น เราไม่ใช่ action ทำเหมือนหนูถีบจักรตลอด โอ้โห ฉันจะต้องเอา ฉันจะต้องได้ ฉันจะต้องสร้างอยู่ตลอด คุณใช้ชีวิตไม่ balance แล้วแบบนั้นอะเราไม่รู้พรุ่งนี้ยังจะมีลมหายใจสำหรับเราอยู่หรือเปล่า ดังนั้นวันนี้เราต้องใช้ให้คุ้มค่า คุณต้องแบ่งเวลาสร้างสุขให้ตัวเองนะ คุณจะไปนั่งสมาธิ คุณจะไปออกกำลังกาย ทำอะไรก็ได้ที่คุณสบายใจ เหมือนอย่างครูอะครูชอบการว่ายน้ำ ครูก็จะหาเวลาไปว่ายน้ำ ครูชอบนั่งสมาธิ ครูก็จะหาเวลานั่งสมาธิสักครึ่งชั่วโมง วันนี้ครูไปว่ายน้ำหนึ่งชั่วโมง หาเวลาที่มีความสุขที่เราไม่ต้องคิดอะไรที่มันฟุ้งซ่านอยากมีอยากได้อะไรให้มันปล่อยวางตรงนั้นลง ให้คุณหาความสุขให้ตัวเองบ้าง แล้วชีวิตคุณจะดีขึ้นทันตาเห็นเลย ครูขอให้คุณบรรจงสร้างชีวิตอย่างสบายใจ ปลอดโปร่งเนาะ ไม่ใช่ไล่ล่าอยู่ตลอดเวลา ครูขอให้คุณเป็นคนที่เรียนรู้ โชคดีเสมอๆจากใจ Kruthanya ค่ะ